ดูอาให้ห่างไกลจากโรคร้าย อัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะมินัลบารอซีวัลจุนูนีวัลจุซามีวะมินซัยอิลอัสกอม โอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ ให้พ้นจากโรคด่างขาว ความวิกลจริต โรคเรื้อน และจากความเจ็บป่วยที่เลวร้ายทั้งหลาย อามีน
สลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเด็กๆทุกคนนะคะ เริ่มบทเรียนวันนี้สำหรับสัปดาห์ที่ 5 นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับโครงการกล้วยนั่นเองนะคะลูกซึ่งวันนี้ คุณครูเนี่ยจะขออธิบายนิดนึงก่อนในเบื้องต้นว่าการเรียนโครงการนี่มันเป็นแบบไหนนะคะ การเรียนโครงการจะมีทั้งหมด 4 ระยะ การเรียนรู้นะคะ คุณครูจะบอกให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้ต่อยอดกิจกรรมตรงนี้ให้กับลูกๆ เมื่อลูกๆอยู่ที่บ้านนะถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่อยากจะจัดกิจกรรมให้ลูกๆเนี่ยสามารถจัดเป็นกิจกรรมโครงการให้เด็กๆได้เรียนรู้ได้ว่าระยะที่1ก็คือการเริ่มต้น โครงการนะคะนั่นก็คือเด็กๆคิดเลยว่าเด็กๆสนใจเรื่องไหน นะคะ ระยะที่2ก็จะเป็นเรื่องของการวางแผนโครงการ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลากำหนดจุดประสงค์ที่เด็กๆจะเรียนรู้นะคะ แล้วก็ขอบเขตของการเรียนรู้ แล้วก็ระยะวิธีการ ระยะเวลาแล้วก็วิธีการนะคะ ส่วน ระยะที่3เขาเรียกว่าการดำเนินโครงการตามที่กำหนดเอาไว้ในกระบวนการ ซึ่งตรงนี้จะเน้นเรื่องของ การแก้ปัญหานะคะ จัดว่าเป็นหัวใจหลักของการ เรียนแบบ Open Approach เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเด็กๆจะได้รับทั้งข้อมูลใหม่ประสบการณ์เดิม หรืออาจจะเป็นข้อมูลที่เด็กๆรู้มาแล้วพื้นฐาน เป็นการสืบเสาะค้นหาในช่วงระยะเวลาที่3นั่นเองนะคะ ส่วน ระยะสุดท้ายระยะที่4จะเป็นเรื่องของการสรุปโครงการนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมี เป็นการวางแผนขั้นตอนของการประเมินโครงการหรือว่าทบทวนกระบวนการที่เราได้จัดการเรียนรู้เรื่องนี้มานั่นเองนะคะ ซึ่งผู้ปกครองสามารถนำไปใช้ประยุกต์กับการที่จะให้เด็กๆได้เรียนรู้ได้นะตรงนี้สามารถนำไปต่อยอดได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆเข้าสู่โครงการทาเดมเทมเท ทาดาดาเดมเดมเด โครงการ กล้วยดีมีประโย ชน์ เด็กๆคะวันนี้เนี่ยจะให้เด็กๆเนี่ยไปสำรวจ นะไปสำรวจว่าต้นกล้วยของเราเนี่ยมีลักษณะอย่างไรมีส่วนประกอบอะไรอยู่ในต้นกล้วยบ้างอ่ะ ให้ไปดูต้นกล้วยว่ามีส่วนประกอบตรงไหนบ้างและให้เด็กๆพาอย่างใดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับต้นกล้วยมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ดูใช้เวลา5นาทีก็พอเพราะว่าตอนนี้เข้าสู่22แล้วนะคะอ่ะให้เด็กๆไปเลยค่ะไปเลยไปเลยอ่ะลักษณะของต้นกล้วยเด็กๆดูซิว่ามีลักษณะอย่างไรนะอ่ะส่วนตรงนี้เป็นอะไรใครบอกได้บ้างคะ
ลำต้น
ลำต้นเก่งมากเลยค่ะอาริฟอ่ะต่อไปตรงนี้ ตรงนี้เป็นอะไรเป็นอะไรตรงนี้
ใบ
อ๋อใบ
ที่ เอามา
ฮะ อะไรนะคะ
ใบ ของอาลิฟ
ใบของอาริฟโอเคอ่ะในใบเนี่ย มันจะมีอะไรอยู่ด้วย มันจะมีส่วนประกอบอุ๊ยตรงนี้
มันจะมีกล้วยติด
นี่อันนี้เขาเรียกว่าก้านกล้วยใช่ไหมลูก
กินก้าน
ใช่ไหมคะ
ใช่
ตรงนี้ก็เรียกว่าก้านกล้วยต่อไป เอาแบบนี้ เขาเรียกว่าอะไรคะ
กล้วย ผลมัน
ผลมันใช่ไหมลูกผลกล้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เก่งมากเลย และถ้าเป็นแบบนี้ล่ะนี่ เป็นแบบนี้
หน่อมัน
อาริฟทำไมเก่งจังเลยอันนี้ เป็นหน่อใช่ไหมคะ โอเคอันนี้เป็นหน่อเนาะ
บ้านอาริฟมีเยอะ
โอ้โห ที่บ้านอาริฟมีเยอะใช่ไหมคะเก่งมากเลยนะโอเค
คอยเนี่ยต้องกลัว
มีใครอยากจะเล่าอะไรให้คุณครูฟังบ้างคะของเด็กๆไหนต้นกล้วยของลูกๆมีใครอยากจะเล่าให้ฟังมั่งมีอะไรบ้างเอ่ย
เนี่ยต้องกลัวอยู่เลย
มุชิดา ยกมืออยู่
เป็นมา
เดี๋ยว
กล้วย เดี๋ยวลูกขอดูคุณเปิด
สลามอะลัยกุม
ดูต้นกล้วย อืม
ไหนเอ่ยซูเบสโอ้ซูเบสก็มีต้นกล้วยเยอะเลยใครนั่นครัวนี่ หรือครัวนี่ฟ้าไม่แน่ใจค่ะ
ของมุชิดาค่ะ
ครัวนี่ฟ้าค่ะ โอ้ต้นกล้วยเยอะเลยค่ะบ้านมุชิดา
บ้านทวดค่ะบ้านทวด
ค่ะ บ้านทวดโอเค
อยากเอากล้วย ให้ขบวน
โอเค เด็กๆหยิบมาหยิบส่วนประกอบของกล้วยนะคะ ส่วนประกอบที่หล่นอยู่ก็ได้ค่ะลูก นะ ที่หล่นอยู่เอาเก็บมานิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปชั้นเรียนของเราต่อนะ
ต้นกล้วย
ได้เวลาพอประมาณแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้เด็กๆได้ไปสำรวจแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆได้อะไรติดไม้ติดมือมาบ้างเอ่ย ไหน
ใบกล้วย
ทีละคนทีละคน
ใบกล้วย ใบกล้วยครับ
ใครเป็นคนแรกอ้าวอาริฟอาริฟอาริฟ พาอะไรมาคะ
บอกได้ชัด
ใบกล้วยครับ
ไหนขอดูค่ะ โอเค โอเคค่ะ ขอไปที่คนต่อไปค่ะ น้องมุชิดาค่ะมุชิดา <laughs> มุชิดาเปิดไมค์เลยค่ะ หนูเปิดไมค์ก่อนลูกยังไม่เปิดไมค์ค่ะ
ใบกล้วย
อ๋อพาใบกล้วยมาด้วยใช่ไหมคะใบกล้วยที่หนูได้มาเป็นสีอะไรคะ
สีเขียว
โอ้สีเขียวและไอ้ที่เป็นยาวๆสีขาวๆอยู่ในใบกล้วยอ่ะมันคืออะไรคะตรงนั้น
ก้านกล้วยบอกไปเลย
โอเคก้านกล้วยใช่ไหมคะ ก้านกล้วยใช่ไหมก้านกล้วยเนาะโอเคก้านกล้วยนะคะนี่ ต่อไปค่ะต่อไปน้องน้องแอมรีนน้องแอมรีนน้องแอมรีน แอมรีนจ๋า หนูถืออะไรมาหนูถืออะไรมาคะ
หา ใบกล้วยค่ะ
ใบกล้วย ใบกล้วยของหนูเป็นสีอะไรลูก
สีเขียวค่ะ
สีเขียวอ้าวใครมีใบกล้วยอีกบ้าง ใครมีใบกล้วยอีกบ้างไหนลองบอกคุณครูหน่อยสิคะ ยกมือยกมือน้องแอมรีนเอ้ยน้องอัญญาน้องอัญญา อัญญาเปิดไมค์สิลูก
เปิดแล้วค่ะ
หนูพาอะไรมาพาอะไรมาลูก
ใบกล้วย
อ้าวก็ใบกล้วยใช่ไหมคะ น้องเนี่ยนีนมีไหมคะเนี่ยนีนมีไหม
ค่ะเพราะว่า มันรกค่ะมันอาจจะมีสัตว์อันตรายได้ค่ะ
เก่งมากค่ะไม่เป็นไรค่ะหนูไม่มีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูของเพื่อนเนาะโอเคไหมนะคะเมื่อกี้มีซูเบสเข้าไปในป่าเลยเมื่อกี้ป่ากล้วยเลยไหนขอดูสิคะซูเบสพาอะไรมา เบสพาอะไรมาครับได้อะไรมาบ้างลูก
เอาไป
โอ้
ที่จะ
โน
เขาเรียกว่าอะไรหน่อกล้วย
หากล้วย
โอ้โหโหนกล้วยเลยพายกมาทั้งต้นเลยเหรอลูกเก่งมากเลยครับ ที่หนูถืออยู่เป็นต้นกล้วยอะไรคะ
ต้นกล้วยอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
รู้ไหมรู้ไหม
ไม่รู้
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะน้องเนี่ยน้องเอมรีน้องเอมรีน้องเอมรีนมีอะไรอยากจะคุยไหมคะยกมืออยู่ โอเค
พูดเลยลูก พูดเลยลูกอยากพูดอะไรอะลูก
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวครูอีขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงเนาะจริงๆแล้วเนี่ยเด็กๆจะได้ สืบเสาะค้นหาเป็นคนหาข้อมูลเองทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการสืบเสาะค้นหาจากประสบการณ์โดยตรงหรือ เปิดอินเทอร์เน็ตดูหรือ ถามคนที่รู้จักหรือมีความรู้ก็สามารถถามได้หมดเลยนะคะตรงนี้เนี่ยเป็นอิสระที่เด็กๆจะได้เรียนรู้แต่วันนี้ครูอีขออนุญาตเป็นคน บอกแล้วกันเนาะนะคะซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยต้นกล้วย จริงๆเนี่ยคือสารพัดประโยชน์เลยนะคะประโยชน์ทุกส่วนของต้นกล้วยเลยก็ว่าได้นะคะจริงๆ ต้นกล้วยเนี่ยเดี๋ยวครูขอแชร์หน้าจอนิดนึง
ค่ะ
โอเคโอเคโอเคขอบคุณค่ะเพราะว่าตอนนี้คุณครูไม่เห็นเด็กๆนะคะครูต้องขอมาอัพด้วยส่วนประกอบของต้นกล้วยเนี่ยจริงๆก็มีหลายส่วนนะคะซึ่งที่คุณครูได้นำมาให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ยครูขอยกตัวอย่างแค่5ส่วนเนาะ
เห็นค่ะ
ส่วนตรงนี้ที่เด็กๆพามาเมื่อกี้นะคะตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะใครบอกครูอีได้นะเมื่อกี้ เป็นอะไรคะ
อาลีฟ
ลักษณะต้นกล้วยที่เด็กๆเห็นเมื่อกี้เป็นเหมือนแบบนี้ไหมคะ เป็นแบบนี้ไหมคะต้นกล้วยของลูกๆลักษณะคล้ายๆกันไหมลูก
คล้ายๆค่ะ
คล้ายๆเนาะโอเคส่วนด้านบนสุดเลยตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
เหมือนกันครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ใบค่ะ
แล้วตรงนี้ล่ะคะลูกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่คุณครูวงกลมไว้
ลำต้นค่ะ
ตรงนี้คือลำต้นนะคะ
ต้นกล้วยต้นกล้วยต้นกล้วย
ต้นกล้วยต้นกล้วยใช่ค่ะส่วนตรงนี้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 เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
ก้านค่ะกล้วย ต้นกล้วย
ตรงนี้เรียกว่าก้านกล้วยนะลูกนะตรงนี้เรียกว่าก้านกล้วยนะคะต่อไปต่อไปตรงนี้ตรงนี้
มันเพื่อนค่ะ กล้วยกล้วยค่ะกล้วย
ตรงนี้คือกล้วยเลยกล้วยเลยใช่ไหมคะ
ใช่กล้วยกล้วยกล้วย
หรือง่ายๆว่าเป็นผลกล้วยนั่นเองเนาะ ตรงนี้เป็นผลของกล้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ที่ห้อยยาวๆอยู่ตรงนี้คืออะไรคะใครรู้บ้าง
มีค่ะ
ปลีกล้วยนั่นเองปลีกล้วยนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้คุณครูจะถามว่านี่บริเวณตรงนี้บริเวณตรงนี้ค่ะลูกนี่คืออะไรคะ ใครตอบได้เปิดไมค์เลยค่ะ คืออะไรคะตรงนี้
เฮากล้วยค่ะ
ฮะ
ใบมันครับ
ใบกล้วยกับก้านกล้วยใช่ไหมคะลูกตรงนี้คือใบกล้วยกับก้านกล้วยนะคะลูกนะต่อไปตรงนี้ ครูนี่ช่วยเรียกชื่อให้หน่อยค่ะครูไม่เห็นค่ะลูก
โอเค เมื่อกี้ น้องมุชิดายกมืออยู่นะคะถ้างั้น
โอเคโอเครบกวน
ตอบเลยค่ะ
มุชิดาตรงนี้คืออะไรนะคะ
นอ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นอก
หน่อกล้วย
นอน อ่า
หน่อกล้วยหรือลำต้นมันนะคะลูกนะ หน่อกล้วยหรือลำต้นกล้วยนะคะต่อไปค่ะครูนี่ช่วยเรียกหน่อยค่ะครูนี่
ค่ะ น้องอัดวาค่ะ
อ๋ออัดวาอัดวากินอยู่เลยเมื่อกี้
กล้วยค่ะกล้วย
กล้วย
อันนี้คืออะไรนะคะอัดวาอีกครั้งค่ะ
กล้วย
กล้วยค่ะโอเคค่ะต่อไปค่ะตรงนี้
กล้วย
ต่อไปนะคะ น้องเนียนีนค่ะ
นี่เลยคะที่เราดูปลีไหม ปลีลูก
ปลี
ปลีปลี